อุดรธานีเสียงดังๆ ได้บ่ครับ ใครปรบมือขอให้รวย ครับผม ขอบพระคุณรอยยิ้มแล้วก็เสียงปรบมือนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานี โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ลูกค้าของคูโบต้าอุดรธานีทุกๆ ท่านนะครับ กับงานอันสำคัญในวันนี้นะครับ งานเลี้ยงขอบคุณลูกค้าคูโบต้าจังหวัดอุดรธานีนะครับ อันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณบริษัทคูโบต้าอุดรธานีจำกัด สำนักงานใหญ่นะครับ ขอบพระคุณเฮียมาโนช บนน้ำเที่ยงนะครับ แล้วก็ซ้อมธิดาบนน้ำเที่ยง กรรมการผู้จัดการบริษัทคูโบต้าอุดรธานีครับ ครับ คอนเสิร์ต AB ครับแอนอรดีแล้วก็บอยศิริชัยจ้า
ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่มาในมื้อนี้ค่ะ ขอเสียงบ้าน AB หน่อย
เมื่อนี้อุดรธานีมาโฮมกันอยู่หม่องเดียวเลย
มาเบิด มาเบิด
ดีใจครับ มาหาพี่น้องอุดรธานี บ่ว่าสิมาในรูปแบบใด พี่น้องเขาก็มาสนับสนุนคือเก่า เดี๋ยวแรกเขาย้ายไปอำเภอบ้านผือนำกันเด้อครับ
ไปเบิร์ดดีแน่นอนนะคะ กับคอนเสิร์ต AB นะคะ วันนี้นะคะ แสดงว่าหลายคนนี่เป็นลูกค้าคูโบต้าได้เนาะ โอ้ วันนี้ขอบพระคุณซ้อและก็เฮียมากๆ ที่ให้โอกาสนะคะ แอนกับพี่บอยศิริชัย แล้วก็อรดีเนี่ยมามอบความสนุกสนานในหมวดของคอนเสิร์ต แล้วก็ยังมีศิลปินนะคะ อีกหนึ่งท่าน คุณพิต้านะคะ ทิพาพรด้วย
กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ นำเด้อจ้า